สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่สิบห้าเอ่อตุลาคมนะฮะนี่ผมเดินมากินร้านใหญ่สุกี้กระทะร้อน เมื่อกี้ อ่า ผมเดินไปผมต้องเดินไปซื้อไปที่ไอ้ร้านชาวานที่ผมเดินฝ่าฝนมาซื้อเมื่อวันก่อนนี่ไง ว่า <coughs> เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้ผมเอ่อ ผมสั่งของใน Shopee ไปหกร้อยห้าสิบสี่บาทใช่ไหมแล้วแบบผมต้องผมจะโอนเงินจากโทรศัพท์เข้าไปที่บัญชี Shopee ไงแต่ว่าผม โอนผิดนะฮะโอนโอนหกร้อยไปให้ที่ร้านชาวานเขาแทนเพราะว่าผมเผลอไปกดไอ้ตรงประวัติแล้วโอนไปให้ไงแล้วตอนนั้นผมก็มึนๆไม่ได้ไม่ได้ดูว่าโอนให้ใครนี่ก็เลยต้องไปขอให้เขาโอนคืนมาให้นะก็ดีที่เขาโอนคืนมาก็นั่นแหละได้หกร้อยห้าสิบสี่กลับคืนมาแล้วนะ แต่นี่ก็ดูบรรยากาศแล้วเหมือนฝนจะตกนะฮะเดี๋ยวก็รีบกลับดีกว่าจริงๆก็ไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้วแหละแต่ นั่นแหละฮะ ก็เห็นมันมืดมันตั้งแต่ตอนที่ผมตื่นแล้วนะแต่ว่า เออไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเห็นมันมืดๆแบบนี้ถ้าเกิดตกก็อย่าตกหนักเลยนะฮะผมไม่อยากให้น้ำแม่งท่วมอีกแล้วไม่ <laughs> แม่งโคตรลำบากเลยแบบเวลาจะเดินไปไหนมาไหนนั่นก็ต้องใส่เกงขาสั้นหรือไม่ก็ พับขาเกงแล้วแล้วก็ต้องลุยน้ำไปอย่างนั้น รองเท้าเปียกอย่างเงี้ย ว่าแต่ผมไม่ได้ถ่ายแถวนี้นานแล้วนะไอ้ตรงนี้เขาก็สร้างอะไรกันไม่รู้แล้วก็ตรงนี้ก็มี เหมือน สตูดิโอคาเฟ่อะไรมาเปิดใหม่ตรงนี้ <coughs> นะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เดินมาแถวนี้ไงหลังจากที่เปิดเทอมนะฮะ <laughs> เพราะว่า แบบเวลาเปิดเทอมผมก็เดินไปทางมอแทนไงผมไม่ต้องเดินมาแถบแถวนี้แล้วนะฮะ นั่นแหละแต่ว่าวันนี้ก็เดินมาไหนแล้วกัน <laughs> นี่ก็กลับมาอยู่ที่ร้านแล้วนะฮะเมื่อกี้ระหว่างเดินกลับมาตรงสี่แยกไอ้อะไรวะ สี่แยกตรงหน้ามออ่ะมันมีตำรวจตั้งตั้งอยู่แล้วเหมือนจับมอไซค์หรืออะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีอะไรเดินผ่านมาผมก็งงก็มองก็มองอยู่ก็ จับหมวกกันน็อกมาเมื่อกี้แล้วกลับมาถามถามแม่ว่าพี่ไปว่าว่ามันมีอะไรกันเนี่ยแม่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเดาว่าจับหมวกกันน็อกแหละน่าใช่แหละแบบไม่ใส่หมวกกันน็อกไงอืม ก็ใส่หมวกกันน็อกนะฮะเวลาขับมอเตอร์ไซค์จะได้ไม่โดนจับนะฮะแล้วก็จะได้ไม่ตายห่าเลยนะฮะถ้าเกิดรถล้ม <laughs> แต่นี่นี่วันนี้ก็ไม่ได้ลงไปทำงานนะฮะเพราะว่าเออก็ลูกค้ามันก็น้อยอยู่เหมือนเมื่อวานแหละเออก็พวกนักศึกษาก็ยังไม่กลับมากันเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อกี้ลงไปแล้วครับโล่งเลย <laughs> นี่ นี่นี่ผมกลับขึ้นมานี่ผมก็เล่นเกมนะฮะนี่ Mario Galaxy สองนะฮะ เล่นบนคอมได้เล่นบนคอมได้ครับผมทำผม ผมหาวิธีให้มันรันบนคอมได้แล้วแต่เล่นเล่นได้ลื่นดีเลยก็ดีนะฮะผมเกือบจะซื้อ Nintendo Wii มาแล้วอะแต่ไม่เป็นไรฮะผมเล่นในนี้ได้ <laughs> เฮีย เออ ผมนึกว่าแบบคอมผมมันกากจนเล่นเกมพวกนี้ไม่ได้ไงแต่ว่า setting มัน setting มันผิดนะฮะมันก็เลยกระตุกกระตุกแล้วเนี่ยได้แล้วใช้ได้เล่นเกมได้เล่นลื่นได้ปกติเลยนะฮะนั่นแหละเดี๋ยวผมไปเล่นกันแล้วกันวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำหรอก <laughs> นอกจากเล่นเกมนะฮะ <laughs> ไอ้ผมมันเด็กติดเกมเลยนะ นี่ตอนนี้ก็ปิดร้านแล้วนะฮะนี่ แม่คุณโจเขาจะออกไปหาอะไรกินนิดนึงนะเนี่ยเดี๋ยวกำลัง จะไปนี่สองทุ่มกว่าแล้วมั้งวันนี้ก็นั่งเล่นเกม <laughs> นั่งเล่นเกมตั้งแต่ตอนนั้นยันสองทุ่มเลยนะเล่นไปเยอะเลยแต่นั่นแหละฮะเดี๋ยวไปหาอะไรกิน
ด้วย
แมว
นี่มายังไง หายไปไหนสองวันสนหืม สน หายไปไหนสองวัน หายไปไหนสองวันรำคาญรำคาญ
อ้าวไปเถอะไปละ
หนีหนี
ไม่ใช่ร้านนั้นนะ <laughs> ขายเลย นี่อืม อืม นี่ร้านข้าวต้มครัวลำ ปลาลาพริกปลาสามรสไม่ใช่ลาพริกนะฮะ นี่ก็กินเสร็จแล้วก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ สั่งอะไรไปบ้างนะตอนนั้นที่ที่ร้านข้าวต้ม มียำกุ้งแห้งมี ปลากระพงไม่ใช่ปลากระพงปลาทุกอย่างสามรสแล้วก็ เอ่อเหมือนจะมีเหมือนมีไก่ทอดแล้วก็เอ่อ ผัด กระเทียมสักอย่างอะอร่อยอร่อยดีรสชาติก็อร่อยดีแต่ว่าไปนั่งนี่ก็ไม่ค่อยจะได้ชิลเลยเท่าไหร่นะฮะเพราะมันมี มันมันมีมันมีโต๊ะใหญ่อยู่มันมันมีข้างๆมีโต๊ะใหญ่แถมเสียงดังมากเลยแบบแบบแบบลุงโจลุงโจกับแม่พอกินเสร็จยังมาบ่นอยู่เลยว่ามาผิดวันนะฮะเพราะว่าแบบไอ้พวกกลุ่มนั้นคุยกันเสียงดังมากเลยแบบจอแจว่าแบบ พูดเหี้ยอะไรหัวเราะเสียงดังแบบไม่เกรงใจชาวบ้านเนี่ยมันแบบกินไปนี่คือไม่ได้อรรถรสนะฮะได้ยินแต่เสียงไอ้พวกนั้น <laughs> พวกนั้น ตะโกนกัน เพราะเห็นเห็นแม่บอกว่าไอ้คน คนคนก็คนไอ้พวกคนที่เสียงดังกันนะเขาต้มมันอะไรนะ เป็น ครอบครัวผู้มีอิทธิพล ในนครปฐมสมัยก่อนมั้งไม่แบบมีมีอิทธิพลแบบเอ่อไม่ค่อยดีฮะมาเฟียฮะง่ายๆ <laughs> สมัยก่อนมันมันก็เอ่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า <laughs> คือยังไงเลยคือก็ถามแม่มาแล้วแหละว่าก็ทำก็ว่า เอ่อคือเห็นแม่อยู่พูดมาก็เลยสงสัยก็ถามถามไปก็สรุปนะพวกนั้นก็ เป็นสมัยก่อนนี่ก็คือแบบสั่งตำรวจ จะมีมีอำนาจมีอะไรพวกนี้ฮะสมัยก่อนแต่ว่าสมัยนี้ทำไม่ได้นะเพราะมีโซเชียลมีอะไรก็ <laughs> เออก็ดีนะที่มันทำอะไรไม่ได้แต่ก็นะฮะมันไม่น่าจะไม่น่าจะใช่คนดีนะแต่นนครปฐมนี่ก็มันมีคู่อิทธิพลอะไรนะแต่คือคือแม่เขาก็รู้ชื่อนามสกุลแหละแต่ผมจำจำจำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ ก็ เออยังไงถึงอาหารมันอร่อยก็ดีแล้วถึงแม้จะนั่งไม่ค่อยจะชิลเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเสียงดังกันนะเออ แต่นั่นแหละเดี๋ยวผม ไปนอนแล้วเพราะว่านี่ก็หลังจากนั้นก็กลับมาก็ ผมก็นั่งเล่นคอมนะนี่ก็เอ่อตีสองกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ดึกนะเดี๋ยวจะไปนอนแล้วเนี่ยเออ นะฮะก็เดี๋ยว ไปอาบน้ำนอนกันเลยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้อาจจะลงไปทำงานข้างล่างนะฮะเพราะว่าเอ่ออ๋อพี่ปัดเห็น เห็นแม่บอกว่าวันนี้พี่ปัดเขารีบกลับไปเพราะว่าเอ่อแฟนเขาเหมือนเหมือนจะช็อกหรืออะไรสักอย่างแล้วแบบอยู่โรงพยาบาลไม่รู้พรุ่งนี้จะมาได้หรือเปล่านะฮะไอ เพชรไอคนข้างล่างมันก็ไม่สบายอีกแล้ว <laughs> เวลามันจะเวลามันจะหยุดนี่คือมันต้องหยุดพร้อมกันนะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรความบังเอิญแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดมีเหตุผลให้ผมลงไปผมก็ลงไปนะฮะ จะได้ <laughs> จะได้มีเหตุผลลงไปทำงานนะเพราะว่าถ้าเกิดพนักงานเยอะเกินไปมันก็เกะกะกันนะแอแต่ถ้าเกิดพนักงานน้อยผมก็สามารถลงไปได้นะฮะ <laughs> ก็แหละผมนอนละพรุ่งนี้พรุ่งนี้ดูก่อนว่าจะต้องว่าจะได้ลงไปไหมแต่ถ้าเกิดลงไปได้ก็ดีถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ต้องลงไปก็ไม่เป็นไรเล่นเกมต่อนะฮะ <laughs> นั่นแหละ ถ้าไงก็นอนละถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ผมก็ไม่ค่อยนั่นเลยไม่ไงผมก็ไม่ค่อยฟูอะเป็นไรวะ